ปลาค่อน้อย
เกี่ยวอยู่บ่
เขาคือลมแท้
เกี่ยวดีอยู่นี่เนาะ
โอ้ยแต่เจ็บหลังดีอยู่
เขาบ่ได้
ล่มฟันกันอยู่
ว่ามันดี
ขวดห้อง ขวดห้องคืองมปลาเดี๋ยวนี้
ป่าตัว
<laughs> ว่ามันขวดห้องบ่แม่นติ
ปวดเลยดิ
บ่
งมปลาเค็งไปต้มสมแกง
งมใส่ถุงเสียนบ่เดี๋ยวนี้ <laughs>
ไปแล้ว
มันมีน้ำอยู่บ่
เขาเรียนนั่งอยู่ที่เรา บ่ทันได้ลงหมดเลย เดี๋ยว
เพิ่นยังอยู่ในงานนา เพิ่นยังอยู่เทิงบก ใส่ลอบ
ก็บ่มี
มันอยู่ในท่อติ
เอามาใส่จ่อง ขึ้นไป
โอ้พอลัดเอาอยู่หม้องนี้แล้วคิดว่าพอใส่อีหยังไว้
โอ้ ไปใส่ซะเลย
ปุ่นแล่นลืดไปแล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะมุดขี้ดินแล้วพุ่น
มันสวมไว้
งุ่มปลา ห่วยคือจับเอาจับเอามันจะได้หลายแท้
บ่ไปเขา
เอ้าว่ามันอยู่ซื่อนี่พ่อข้ามไปแน่ๆเลย ไปลัดทางหน้าก่อน
โอ้ยเขา เออ มันมัด มันบ่ไปเขาเลย โอ้ย
แคทบอกว่าอยู่นี่มันหลายตัวอยู่คันมีวิ่งน่ะสิได้อยู่แคทว่า
ไปทำนึงมันก็บ่อยากเข้าแม่มันได้รอบก็ได้ เกลียดที่อย่างเดียว
ได้บ่เดี๋ยวนี้ โอ้อยู่ในลอบพี่
เข้าไปแล้ววะ
ดินเด็กๆอยู่ว่าหั่น
เข้าไปแล้ววะ บ่เข้ามันจะไปใส่มือทางเหยียบทางเดียวนี่
<laughs>
ต้องไปตัว
บ่มีทางไปก็สิแล่นเขานี่ตัว พวนน่ะ ดินดุกดักดุกดักอยู่ พวนน่ะ
เอา
ไส
ที่ใส่ไปเขียงตัวใหญ่คือบ่เห็น
เอา
เอา
ปลาหยังสั่นอยู่ในหั่น
ปลาขาว โอ้ยเขาบ่งมหมอว่าได้ตัวนี้ปลาคอมานี่ไปใส่บ่มีจักตัวเลยนี่ปลาคอ อย่าว่ามันข้ามไปได้เด้อ
บ่ว่ามันไปบ่ได้ดอก
มันคือว่าเงิดแต่
โอ้ยมันหลีอยู่น้ำมันนั่นล่ะ
มันเลียนขึ้นมาเลยแต่ปิงน้ำ อยู่ทอกลาง แล้วยุดการ
ไปบ่ได้ไม่แคทนี่แม่
ไป
น้ำงานหน้านี่นะ
โอ้ย
เขาล่มเบิดติ
ทับทางหมด
โอ้ย
แต่เสียบพอดีมันตัวความ เสียบบ่เข้า